สวัสดีค่ะ ดิฉันธัญลักษณ์นามจักรนะคะ ดิฉันสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ แล้วก็ได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทนิติศาสตร์มหาบัณฑิต สาขากฎหมายเอกชนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ค่ะประสบการณ์ในการทำงานที่ผ่านมานะคะ ดิฉันเคยเป็นอดีตรองคณบดีคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ แล้วก็ปัจจุบันดิฉันก็เป็นอาจารย์ประจำนะคะคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ ความเชี่ยวชาญก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายครอบครัวและมรดกนะคะ แล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับนิติกรรมสัญญาทั่วๆไปนะคะแล้วก็ปัจจุบันดิฉันก็ยังเป็นผู้ประนอมข้อพิพาทในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาครด้วยค่ะ สำหรับแรงจูงใจที่ได้มาทำหน้าที่อนุญาโตตุลาการนะคะ ดิฉันมีความเชื่อมั่นว่าระบบการระงับข้อพิพาททางเลือกด้วยการอนุญาโตตุลาการนั้นเนี่ย เป็นการระงับข้อพิพาทที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะคะ แล้วก็สามารถช่วยยุติข้อพิพาทในทางแพ่งได้อย่างสะดวกรวดเร็ว แล้วก็เป็นธรรมนะคะ แล้วก็สามารถช่วยแบ่งเบาภาระงานของศาลยุติธรรมได้มากขึ้นค่ะ ดิฉันสามารถดำเนินคดีเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ สามารถใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างเต็มรูปแบบค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ